สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เห็นวัตถุดิบแบบนี้จะเป็นอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากนี่เลย ยำปลากระป๋องนะคะ ส่วนผสมก็มีปลากระป๋องนะคะ หนึ่งกระป๋องค่ะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ตามชอบเลย ใครชอบยี่ห้อนู้นนี้ก็แล้วแต่จัดได้เลยค่ะ มีหอมแดงซอยนะคะ มีใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้นะคะ ซอยบางๆนะคะ พริกค่ะ พริกจินดาแดงนะคะ หรือว่าพริกขี้หนูก็ได้ค่ะ ก็คือความเผ็ดนี่ปรับได้ตามชอบเลยค่ะ ซอยบางๆ มีมะนาวค่ะ ใช้เป็นมะนาวสดนะคะ จะหอมแล้วก็อร่อย ผักต้นหอมซอย แล้วก็มีน้ำปลานะคะ ส่วนผสมและวิธีการทำไม่ยุ่งยากซับซ้อนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ เดี๋ยวเตรียมก่อน เตรียมจานแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ปลากระป๋องนะคะ เดี๋ยวเราจะเทลงไป เวลา อันนี้ก็คือเราจะทำแล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะคะ ไม่ต้องคลุก เวลาทานค่อยคลุกเอาเนาะ ระวังมือด้วยนะคะ แล้วก็จะตักปลากระป๋องวางบนจานเลยค่ะ ถ้าเทลงไปเนี่ยมันอาจจะเละได้นะ ค่อยๆวาง ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ได้มาสี่ชิ้นค่ะ หนึ่งกระป๋อง วิธียำนะคะ แบบเรานะคะ เน้นง่ายๆเลยค่ะ คือปลากระป๋องเนี่ย รสชาติเขาจะแบบนวลๆพอดีเนาะ แต่ถ้าถ้าเรายำเนี่ย เราจะใส่น้ำปลาลงไปด้วยค่ะนิดหน่อย น้ำปลาก็ประมาณสักครึ่งช้อนพอค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก เอาใส่ลงไปในกระป๋อง แล้วก็เขย่าเขย่านะคะ แล้วก็เอาไปราดบน แบบนี้ค่ะ ค่อยๆราดให้ทั่วๆ จากนั้นนะคะ ใส่เครื่องยำนะคะ ที่เรามีเนาะ เริ่มจากมะนาวเลย ความเปรี้ยวนี่ตามชอบได้เลยนะคะ ชอบเปรี้ยวมาก เปรี้ยวน้อย จัดไปเลย แล้วขอเพิ่มเปรี้ยวอีกนิดนึงนะคะ ชอบเปรี้ยว ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ที่เราซอยมาแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย หอมแดงค่ะ ก็ใส่ไปนะคะ ถ้าเป็นจริงๆเราก็จะคลุกคลุกคลุกแล้วก็กินเลยเนาะ อันนี้เพื่อความสวยงามแล้วก็จะจัดเขานิดนึง ตามด้วยพริกนะคะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมซอย ยำปลากระป๋องนะคะ ในแบบของครัวพิพิไลเองค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่าขั้นตอนและวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนเลยค่ะ ก็คือใส่เข้าไปอยากกินรสไหนก็เน้นได้เลย ชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดก็เติมลงไปเลยค่ะ เวลาทานเราค่อยคลุกนะคะ ถ้าคลุกไปเลยมันจะดูไม่น่าทานเนาะ เสิร์ฟแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบทานปลากระป๋องนะคะ ต้องทำสูตรนี้เลยค่ะ ง่ายๆ แล้วก็อร่อยเด็ดมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ